อะไรนะ
ฮะ
ถ้าเป็นบุ๊กฟอสจะลงรูปไหม
ไม่ลง พวกเจ้ามัน จองหองพองขน <laughs> พูดเองยังพูดไม่ค่อยชัดเลย
อันนี้ชื่อด้อมเหรอคะ
อะไรนะครับ
เออฟอสเห็นบอกจะประกาศชื่อด้อมปีใหม่ไม่ใช่เหรอ
จองหองพองขน
ใช่ไหมดาวดวงดาวบ้างหรือว่าอะไรกลุ่มหมู่ดาวใช่ไหม
จองหอง
ยังไม่ได้ประกาศทุยยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการเลยใช่ไหม
ยัง
อ่า
อ่ะ spoil ก็เกี่ยวกับดวงดาวนั่นแหละครับผมมองพวกคุณเป็นดาวที่แบบส่องนำทางให้ผมในวันที่มืดมน
อ่า
ประมาณนั้นคิดงี้จริงๆนะ ใช่
ฮะ ดาวลูกไก่
แต่ช่วงนี้แบบ 2.5 PM อาจจะเยอะหน่อยผมอาจจะต้องขึ้นไปดูด้วย <laughs> สูงหน่อย หลอกๆครับก็ประมาณดวงดาวแหละแต่ยังไม่คอชื่อเป็นทางการผมเป็นคนคิดเยอะ ใช่
อืม
ก็แค่อยาก
แล้วในดาวดวงนั้นมีผมไหม
คุณจะมีดาวทำไมอ่ะผมอยู่นี่
อ๋อ หมายความว่าไงคือยังไง
ก็อยู่ข้างๆไง
อ๋อ
คุณจะไปดูดาวทำไม
อ๋อ
มีผมอยู่นี่
ก็เผื่อไปดูดาวด้วยกันแล้วมันจะสวยขึ้นไง
อ๋อ ไปดูดาวด้วยกันแล้วสวยขึ้น ครับ
ไอ้คนเริ่มใจอ่อนแล้วเดี๋ยวนี้
หรอ ผมใจอ่อน
ก่อนปกติผมแซวอย่างนี้คุณแบบใส่หน้าหนีเลยนะ
หรอค
เออุ
ณเคยเล่นมุกอะไรด้วยหรอ
เล่นดิ
<laughs> อ่ะต่อ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อ่ะ เห็นไหมประมาณนี้